เราเข้ามาในแอปพลิเคชันทุกแอปพลิเคชันเพื่ออะไรคะ เพื่อมีรายได้แทนรายได้ประจำ เพื่อมีปัจจัย ปัจจัยก็คือเงินเนาะ เราทำงาน หรือว่าคุณเข้ามาแค่สนุก คุณเข้ามาแค่อยากดัง อยากเป็นดาราอะไรเงี้ยเหรอคะ คุณเจ๋งขนาดที่เป็นดาราได้เปล่าคะ ถ้าวันนี้คุณมีล้านวิว คุณจะทำไงกับคลิปล้านวิว ครูเคยทำคลิปล้านวิวได้เกินสิบคลิปในช่องส่วนตัวครูนะ ล้านวิวครูไม่เห็นได้อะไรกับมันเลยอะค่ะใน TikTok อะ แล้ว engagement หรือคอมเมนต์อะมีแต่การเถียงกันด่ากัน แล้วคลิปวิดีโอของเราก็จะถูกดูดไปลงช่องที่ไม่ใช่ช่องของเราด้วย ควบคุมไม่ได้อีกต่างหาก พอคำถามกลับมาวันนี้เราเข้ามาในแอป TikTok หรือโซเชียลเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อมีรายได้ปัจจัยแทนรายได้ประจำใช่ไหม แทนอ่าเพื่อที่เราจะมี passive income ก็คือเงินไหลเข้ามาในระบบใช่ไหม หรือเราเข้ามาแค่อยากดัง เราต้องคุยกับตัวเองให้จบก่อนนะ ถ้าเราคุยกับตัวเองเรื่องนี้ไม่จบ เราก็จะกลายเป็นคนที่ไปตามโค้ชครูที่เขาบอกว่าทำอย่างนี้จะมียอดวิวทำอย่างนี้ปิดกั้นทำอย่างนี้ทำอย่างงู้นแล้วคุณก็ผ่านไปหนึ่งเดือนหนึ่งปีคุณก็เท่าเดิมอ่ะคุณก็ยังคงต้องตื่นเช้าไปทำงานเหมือนเดิมอ่ะแต่วันนี้ถ้าคุณกลับมาคุยกับตัวเองให้จบก่อนว่าโอเคฉันต้องการเข้ามาในแอปพลิเคชันเพื่อสร้างตัวฉันสร้างตัวตนของฉันงั้นก็ถามสิว่าตัวตนของคุณคือใครอ่ะ คุณต้องการทำอะไรสิ่งเหล่านี้คุณคุยเคยคุยกับตัวเองไหมคุณทุกคนส่วนมากพลาดตรงนี้ค่ะ